สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี่ก็มาพูดคุยทักทายกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้มี่ก็มีสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันอีกในเส้นทางสายฝอเมียฝรั่งมือใหม่นะคะ วันนี้มี่ก็มีหัวข้อดีๆ มาเล่าสู่ฝรั่งแบบไหนที่คุณไม่ควรจะคบหาด้วยนะคะ วันนี้มี่ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะค่ะ จริงๆแล้วมี่จะขอออกตัวเลยนะคะว่า สิ่งที่มี่พูดอาจจะไม่ถูก 100% นะคะ แต่ว่ามี่ก็หวังว่า คลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ โดยที่ว่าวันนี้มี่จะมาพูดว่าฝรั่งแบบไหนที่เราไม่ควรที่จะคบหาแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ คือฝรั่งที่ชอบบังคับนะคะ คือบังคับยังไงคะ คือสร้างกฎเกณฑ์ สร้างหลักเกณฑ์ในการคบหาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ คือยังไง อย่างสมมติว่าเพื่อนๆแชทกับฝรั่งผ่านทางออนไลน์ก่อนอันดับเริ่มต้นนะคะ แล้วฝรั่งจะชอบแบบว่า เธอต้องคุยกับฉันได้เวลานี้เท่านั้นนะ คุณจะต้องคุยกับฉัน เวลานี้ถึงเวลานี้ เพราะว่า ฉันน่ะไม่ค่อยมีเวลา ผมไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าผมต้องทำงาน คืออ้างนู่นอ้างนี่นะคะ แล้วก็ชอบกำหนดเวลาให้กับเรา อุ้ย ผึ้ง <chuckles> ชอบ ผึ้งมาตอมดอกลาเวนเดอร์ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ชอบกำหนดเวลา บังคับเรานะคะ มีกฎเกณฑ์ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ในการคบหาว่าฉันสามารถคุยกับคุณได้เวลานี้ถึงเวลานี้เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือเป็นเอกหนึ่งว่าเขาอาจจะคุยกันหลายคนหรือว่าเขามีเวลาที่จะทำอย่างอื่นมากกว่านะคะ แต่ว่ามี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคือคุณจะต้องคุยกันทุกวันนะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่จริงๆแล้วเวลาว่างของแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเราก็เข้าใจว่าคุณทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำงานอย่างวันหยุดของเขา เขาน่าที่จะแบบว่ามีเวลาพูดคุยกับเราได้มากขึ้น หมายความว่าไม่จะต้องจำเป็นจะต้อง5โมง 5 โมงก็5 โมงตลอดไปบางทีอาจจะมีเวลาอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในการพูดคุยกันนะคะคือตั้งแต่คบกันเริ่มต้นก็สร้างกฎเกณฑ์ให้กับเราแล้วนะคะนี่สาวๆก็คิดไว้เลยนะคะว่าผู้ชายประเภทแบบนี้เขาพร้อมที่แล้วเราจะต้องคุยกับเขาต่อไหมนะคะแล้วก็ นิสัยที่2เลยนะคะก็คือว่า ปากหวานค่ะเพื่อนๆปากหวานมากถึงมากที่สุดนะคะคือยังไงนะคะเวลาที่คุยกับเรานะคะคุยไม่มากนะคะคือเวลาที่ แชทคุยกับเรานี่คือว่าสร้างอย่างที่ว่าสร้างกฎเกณฑ์ให้เราคือคุยได้เวลานี้เท่านั้นแต่เวลาคุยในแต่ละทีแบบว่าหวานอย่างกับมดจะตอมเลยนะคะแบบว่าน้ำตาลเทใส่ทั้งตัวคือหวานเรียกมาทั้ง darling ทั้งที่รักทั้ง honey อะไรประมาณนี้นะคะคือหวานเกินไปนะคะคือไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะจริงๆแล้วผู้ชายที่ปากหวานเนี่ยก็แสดงว่าเขาคุยกับผู้หญิงแบบจนชำนาญนะคะแล้วก็ถึงขั้นอาจจะเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะผู้ชายปากหวานนี่ก็อันตรายเช่นกันนะคะเพื่อนๆต้องเป็นธรรมชาตินะคะไม่ใช่ว่าหวาน ทุกคำนะคะแต่ว่าก็ไม่มีเวลาที่จะคุยกับเรานะคะแล้วก็ นิสัยที่3เลยนะคะอย่างที่3ก็คือว่า เจ้าชู้นั่นเองนะคะเจ้าชู้ยังไงเราสังเกตยังไงนะคะก็คือว่าการที่เจ้าชู้นะคะก็คือจะชอบ คือมีข้อความเข้าหาอยู่ตลอดเวลานะคะเวลาที่เขาวางโทรศัพท์หรือว่าแชทคุยกับเราอย่างเงี้ยอยู่ก็มีเสียงข้อความอยู่เรื่อยนะคะเสียงโทรศัพท์แล้วก็รับแป๊บหนึ่งแล้วก็วางอะไรประมาณนี้นะคะคือจะมีเสียงรบกวนประเภทแบบพวกข้อความหรือว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่ชอบเปิดเผยโทรศัพท์นะคะคือไม่ชอบที่จะโชว์ให้เราเห็นโทรศัพท์ว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะฝรั่งค่อนข้างที่จะหวงโทรศัพท์หมายความว่าคือไม่ใช่ว่าเราจะไปละลาบละล้วงโทรศัพท์ของเขานะคะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะหวงโทรศัพท์เป็นพิเศษโดยที่เราสังเกตได้นี่ก็เพื่อนๆก็คิดเอาไว้เลยนะคะว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังเรา ไว้อยู่นะคะแล้วก็ เรามาต่อกันเลยนะคะแล้วก็อย่างที่4เลยนะคะนิสัยที่เราไม่ควรที่จะคบด้วยก็คือฝรั่งขี้เหนียวนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าขี้เหนียวอะไรหรอกนะคะไม่ใช่ว่าเขาต้องมาจ่ายให้เรามากมายทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าเราก็สามารถสังเกตได้นะคะจากการที่ว่าฝรั่งมาหาเรานะคะถ้าเกิดว่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคำนวณเป็นตัวเลขแล้ว อาจจะกินอันนี้ก็ไม่ได้จะกินต้มยำกุ้งก็แพงจะกินอาหารไทยก็แพงจะกินส้มตำก็ คือทุกอย่างเป็นเงินไปหมดนะคะคือแบบว่าประมาณอย่างงี้นะคะแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะเพื่อนๆถ้ามาหาเราครั้งแรกในเรื่องของการกินอาหารแบบว่า ธรรมดาๆที่แบบว่าเราไม่ได้ไปเข้าอาหารภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยต้องมาจำกัดจำเกณฑ์ว่าคุณสั่งได้แค่1เมนูนะห้ามสั่งเมนูที่2ถ้าสั่งเมนูที่2มันก็จะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นฝรั่งประเภทอย่างงี้คือบอกตรงเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเวลานะคะเพราะว่าถ้าเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศสงสัยเราจะอดอาหารไทยนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเสียเวลาอีกเช่นกันนะคะ ค่ะอย่างที่5เลยนะคะอันนี้สำคัญเลยนะคะ เป็นประเภทฝรั่งไม่จริงใจนะคะคือไม่จริงใจไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะคะโดยที่ว่าพูดคุยกันได้สักระยะหนึ่งเพื่อนๆยังไม่รู้จักเลยว่าเขาทำงานอะไรนะคะเขามีบ้านอยู่ยังไงแล้วลักษณะเป็นแบบไหนคือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้เรารับทราบนะคะก็ ปิดบังข้อมูลทุกอย่างคือประเภทอย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลานะคะคือ เขาไม่เปิดเผยกับเราเราก็เสี่ยงค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วก็เสียเวลาในการคบหานะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเลยค่ะก็ ผู้ชายประเภทแบบนี้ฝรั่งแบบนี้นะคะคือไม่จริงใจอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าเขาอะปิดบังข้อมูลส่วนตัวของเขานะคะ แล้วก็ แถมท้ายให้อีกฝรั่งประเภทหนึ่งนะคะที่ไม่ควรที่จะคบด้วยนะคะคือฝรั่งที่ชอบสังสรรค์เฮฮานะคะแล้วก็ ชวนแต่ไปเที่ยวบาร์นะคะไปเที่ยวดื่มกินที่บาร์นะคะเพราะว่าผู้ชายประเภทอย่างงี้นะคะฝรั่งประเภทแบบนี้ถ้าติดเพื่อนติดสังคมมากนะคะถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่าคบหานะคะเกิดเราย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เพื่อน แล้วก็เขาทำงานอยู่แล้วก็ชอบไปสังสรรค์หลังเลิกงานกับเพื่อนเขานะคะแล้วก็ทิ้งเราอยู่ที่บ้านนะ ทิ้งเราอยู่ที่บ้านอ้างว้างเหงาอยู่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ดีเลยนะคะสำหรับ การที่ว่าเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วสามีหรือว่าแฟนทิ้งเราอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ให้เวลากับเราเขากลับเอาเวลาหลังเลิกงานนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนไปสังสรรค์ไปดื่มกับเพื่อนทิ้งเราเหงาอยู่ที่บ้านแบบนี้สาวไทยต้องเหงาแล้วก็ร้องกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะคือไม่เสียเวลานะคะเพื่อนๆอย่าไปคบเลยค่ะกับผู้ชายที่ชอบติดเพื่อนแล้วก็สังสรรค์นะคะไม่ให้เวลากับเราค่ะทั้งหมดทั้งนี้ที่มี่พูดมานะคะก็เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะถูก 100% นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อยู่ที่ ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนทัศนคติหรือว่าคุยกันโอเคไหมนะคะไม่ได้ว่าที่มี่พูดทุกอย่างมันจะถูกเสมอไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การคบหาดูใจอยู่ที่ทัศนคติไลฟ์สไตล์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสายฝอที่กำลังเดินเส้นทางเมียฝรั่งทุกคนนะคะขอให้โชคดีแล้วก็เจอคนที่ถูกใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะมีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย